สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 ค่ำวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา พายุดีเปรสชันหนองฟ้าได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จุดศูนย์กลางเคลื่อนจากลาวเข้าสู่จังหวัดนครพนม และเช้าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้าได้เคลื่อนตามร่องมรสุมจากภาคอีสานตอนบน เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่างแล้ว ฝนตกแช่ทั้งคืนถึงตอนนี้ จากอิทธิพลของร่องมรสุม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรงขึ้น ทำให้ในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 68 ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู เลย เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่านตอนล่าง แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร ลำพูน เชียงใหม่ ตาก และแม่ฮ่องสอน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ วันที่ 31 สิงหาคม 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย ชัยภูมิ และขอนแก่น ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ วันที่ 1 กันยายน 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร
พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่ง ส่วนประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 68 ส่วนช่วงวันที่ 2-7 กันยายน ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม และร่องมรสุมที่พาดผ่าน และช่วงวันที่ 8-14 ก.ย. 68 ประเทศไทยยังมีฝนกระจายหลายพื้นที่ และยังมีฝนตกต่อเนื่อง หนักเบาสลับกันในบางวัน ส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนกลางตอนล่าง ภาคกลาง กทม และปริมณฑล อิทธิพลมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณนั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ